One Voice Endless Journey with Donovan's Stories.
หลักการสร้าง adverbs หรือว่าคำกริยาวิเศษณ์นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรนะครับ จาก happy เป็น happily เนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ adverbs หรือว่าคำกริยาวิเศษณ์เนี่ยคืออะไรนะครับ ใครที่จะพอรู้บ้างนะครับ เฉลยนะครับก็คือคำที่มีหน้าที่นะครับในการขยายคำกริยาหรือว่าคำคุณศัพท์อื่นๆนะครับ ตัวอย่างนะครับการใช้คำกริยาวิเศษณ์หรือว่าคำคุณศัพท์นะครับต้องแยกออกจากกันก่อนนะครับคำคุณศัพท์หรือว่า adjective เนี่ยกับคำกริยาวิเศษณ์เนี่ยถึงแม้ว่ารูปร่างจะดูคล้ายกันก็ตามนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ she is a beautiful girl นะครับ beautiful คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ หรือว่าคำ adjective นะครับทำหน้าที่ขยายคำว่า girl ที่แปลที่เป็นคำนามนะครับ เป็นแปลไปว่าอะไรครับ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นคำกริยาวิเศษณ์หรือว่าคำ adverbs ล่ะนะครับ เช่น she sings beautifully นะครับ แปลว่าเธอเนี่ยร้องเพลงได้อย่างงดงามจริงๆนะครับ จะเห็นว่า beautifully ตัวนี้เนี่ยเป็นคำ adverbs นะครับทำหน้าที่ขยายคำกริยาก็คือ sings นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยเป็นการขยายก็จริง แต่ว่าจะขยายในส่วนของจุดที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็น adjective จะขยายคำนามนะครับ ถ้าเป็น adverb จะขยายคำคุณศัพท์ก็ได้ หรือว่าจะขยายคำกริยาก็ได้นะครับ ซึ่ง adverb เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 6 ประเภทด้วยกัน แต่เราเนี่ยจะไม่มาดูกันในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะสอนในส่วนของการสร้าง adverb หรือว่า adverb formation นะครับ การสร้าง adverbs นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆจำไว้ในใจเลยว่านะครับ adverb นะครับพวกนี้เนี่ยมันมาจากการเปลี่ยนร่างของ adjective นะครับ adverbs มาจากการเปลี่ยนร่างของ adjective นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะมีรูปร่างเค้าโครงที่คล้ายกับ adjective มาก แต่ว่าจะมีส่วนเติมเต็มเล็กน้อยข้างหลังนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ 1 การเติม ly หรือว่าการเติม ly ลงไปนั่นเองนะครับ เติม ly ลงใน adjective ทั่วไปนะครับ เพื่อแปลงร่างเป็น adverb นะครับ ตัวอย่างยังไงนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น adjective นะครับ เช่น bad perfect clear serious นะครับ พวกนี้คือ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์หมดเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น adverb หรือว่าคำกริยาวิเศษณ์จะต้องทำยังไงนะครับ ให้เติม ly ลงไปข้างหลังนะครับ ไหนเพื่อนๆลองทำสิครับนะครับ 3 2 1 เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ 3 2 1 เฉลยก็คือเติมครับ เติม ly ไปข้างหลังนะครับ จาก bad เป็น badly นะ perfect เป็น perfectly นะครับ จาก clear ก็เป็น clearly นะครับ serious ก็เป็น seriously นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับในส่วนของคำกริยาคำ adjective ทั่วไปนะครับ ที่เติม ly ข้างหลังนะครับ ต่อมากฎข้อที่ 2 ในการสร้าง adverb นะครับ ก็คือ 1คำadjective ที่มันมี 2 พยางค์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วมันลงท้ายด้วย y นะครับ ให้เราเปลี่ยน y นะครับ เป็น ily นะครับ เป็น ily นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น adjective เหมือนเดิมนะครับ heavy นะครับ easy angry happy นะครับ จะเห็นว่าลงท้ายด้วยนะครับ ด้วย y นะครับ แล้วก็เป็น 2 พยางค์ใช่ไหมครับ heavy easy angry happy นะครับ 2 พยางค์นะครับ ก็เปลี่ยน y เป็น ily นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เฉลย 3 2 1 นะครับ ก็เป็น Heavy ก็เป็น heavily นะครับ easy เป็น easily นะครับ angry เป็น angry นะครับ angry นะครับ happy ก็เป็น happily นั่นเองนะครับ ต่อมานะข้อที่3นะครับก็คือ adverb ที่ลงท้ายด้วย able เนี่ยนะครับ able นะครับให้เปลี่ยนเป็นนะครับให้เปลี่ยน able เนี่ยเป็น ably นะครับ a b l y นะครับ ตัวอย่างนะครับ จากอะไรฝั่งซ้ายเป็น believable นะครับ possible อันนี้ดอกจันไว้ก่อนนะครับ reasonable นะครับ comfortable นะครับ จะเห็นว่า possible เนี่ยนะครับเฮ้ยพี่ possible มันไม่เห็นเป็น able เลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างการเขียนเนี่ยมันจะไม่ใช่ able นะครับ แต่ว่ารูปของมันจริงๆเนี่ยมันคือ able นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น sible ก็ตามนะครับ แล้วการเปลี่ยนล่ะ ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนจากตัว e ข้างหลังเนี่ยนะครับ จาก able เนี่ยเป็น ably นะครับ ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วนะครับ ตามนี้ครับผมจาก believable เป็น believably นะครับ possible เป็น possibly นะครับ reasonable เป็น reasonably นะครับ comfortable เป็น comfortably นะครับ อาจจะออกเสียงยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่ค่อยอ่านคำที่มันใส่ adverb เยอะๆเท่าไหร่นะครับ ต่อมาข้อที่ 4 ก็คือคำที่ลงท้ายด้วย ic นะครับ ให้เราเติม ally ลงไปนะครับ อาจจะแยกได้ไม่ยากนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นนะครับ adjective เหมือนเดิมนะครับ academic นะครับ academic dramatic sympathetic นะครับ academic แปลว่าอะไรครับ วิชาการนะครับ เกี่ยวกับวิชาการนะครับ dramatic แปลว่าดราม่านะครับ แบบยิ่งใหญ่มาก รุนแรงมากนะครับ sympathetic ก็คือเห็นอกเห็นใจนะครับ ให้เราเติม ally ลงไปข้างหลังนะครับ ท้ายคำจาก academic ก็กลายเป็นอะไรครับ ก็เติมเขียน ally เข้าไปข้างหลังเลยนะครับ เป็น academically นะครับ dramatic ก็เป็น dramatically นะครับ sympathetic ก็เป็น sympathetically นั่นเองนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ต่อมากฎข้อที่ 5 นะครับ ก็คือคำ adjective ที่มันลงท้ายด้วย ful เนี่ย ให้เราเติม ly เพิ่มลงไปนะครับ จากเดิม beautiful careful cheerful เนี่ย ก็เติม ly ลงไปข้างหลังนะครับ ก็เดาได้ไม่ยากครับ beautiful ก็เป็น beautifully นะครับ careful ก็เป็น carefully นะครับ cheerful ก็เป็น cheerfully นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เอ๊ะ ต่อมาข้อที่ 6 นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนั่นแหละนะครับ แต่นี่ผมลืมเปลี่ยนนะครับ ตัวเลข อันนี้ข้อที่ 6 นะครับ Adjective ที่ลงท้ายด้วย le เนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็น ly นะครับ ตัวอย่างเช่น simple นะครับ หรือว่า gentle เนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นนะครับ simply นะครับ หรือว่า gentle ก็เป็น gently นั่นเองนะครับ ที่ผมใส่ตัวเลขผิดเนี่ย ก็เพราะว่าผมนึกถึงกรณีพิเศษ หรือว่ากรณีการเปลี่ยนรูปของ adjective ที่เป็น adverb ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่น good เนี่ยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนรูปสภาพจะกลายเป็น adverb เนี่ย มันเปลี่ยนเป็น well เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น goodly หรือว่า Good นะครับ good เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็น well นะเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ก่อนที่เราจะใช้งานก็ลองศึกษาและก็หานะครับการเปลี่ยนรูปของ adjective ให้กลายเป็น adverb ที่ถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับที่ผมสอนมาทั้ง 5 ข้อ 6 ข้อเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมเกือบจะ 99%แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือว่าการเปลี่ยนรูป ซึ่งพบได้ยากเท่านั้นเองนะครับ เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
Donovan's Story. See you next time.